นั่นหมักแตงหน่วยขาวๆหรือว่าเอาหน่วยนี้บ่
เอาหน่อยหน่อย ถ่ายต่อจากกันกับอันกล่องโอโปของบ่เคย
บ่จักแล้ว คันโอโปยาวแล้วก็บ่ได้ใช้กัน มา มาเลย คือก้อยเละแท้นี่
ขกต่ำโมเละปะ
เออ
เราก็เราอยากได้หมุนนะอ่ะ เขาอยาก คืออยากกิน
มาพี่น้องกลับสุขสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ ก้อยกับปอมเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อ
ก้อยหรือตำมุนแห้งเลย
จำเอา
ฮะ
จำเอา
ตำ
จำใส่ขกเด้อ
แล้วปิ้งบ่
จำอืมจำกระป๋อมโมเมนต์ก่อยเด้อ จำเอา
ลาบแล้ววะ
มันบ่มีแล้ว
ไอ้น้องกลับสุขสบายดีอีกเดือนหนึ่งเนาะ อ้าวเอาประเด็นไปคือให้ คือคือให้ไปเทียงป้ามือมือวานมือชื่นนี่ ฮะ ว่าคอยไรนี้
อืม
คือว่าว่า คอยว่าบามน้ำบ่ว่าจะบามน้ำบ่ บ่แม็กว่าน้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ยบ่แม็กว่า ย้อนที่เว้าก็ย้อนเพิ่นบ่ซอยเวียกบ่แม็กนู่นนั่นนี่ บ่ซอยนึ่งข้าว
ไปมาออกไปละ
อ่าอธิบายเด้ บ่ซอยนึ่งข้าวบ่ซอยซักเครื่องอยากอยากสอนให้เพิ่นซักเครื่องเพิ่นบ่ซัก เฮียนน่ะก็เฮ้ย
อืมบ่ยังบ่เป็น
บ่เป็นก็คือหนังสือแล้วเจ้าก็สิบ่เป็นตลอดไป เจ้าบ่เฮียน อันนี้มันง่ายกว่าเรียนหนังสือได้เรียนซักเครื่องอ่ะ ปัดเรือนปัดจานซักเครื่องบ่แม็กผู้เดียวบ่แม็กเลย อยากให้เพิ่นน่ะมันเนาะ เพิ่นบอกว่าเฮ้ย เจ้าคือขี้คร้านแท้ เนาะ
มาไปในลายมือนี้ว่ะ
นี่แม่หึงเนาะนี่แม่เฮือน ไป เฮ้ยแม่ทั้งลูกอ่ะ บ่แม็กอยากหายแฮงบ่เฮ็ดหยังเลย เอาลูกอย่างเดียวเลยก็แล้ว เฮือนก็หกก็หกทางมันบ่ปัด
ฮะ อ้าว
เฮ้ยอธิบายเฮ้ยบ่ได้อารมณ์จังนี้
มาออกละ
เฮ้ยขนาดอธิบายยังพังบ่ได้จักซ้ำได้ บ่บ่บ่อธิบายแล้วมามาเข้า
เอามาเลยผัวมาคุยกันมามา
คนอันนี้ คนอันนี้
โอ้ หมดกัด
คนอันนี้บ่อยากให้ใครบอกใครสอนจังนี้
เขากินแล้วก็จะจำมะกล้วย
หืม ลง
คิดอยากกินน้ำกล้วย
อืม วิ่งเลยก็มาตำ คือขว
คือ
ข้าวปลาให้ยังกินนะ
มึงไม่กินอะไรนะ
เดี๋ยวนี้น้ำมันแหละ เขียดต้มตายเก็บไปให้แล้วนะ ขอเบิ่งคือมันหลายมันจะเน่า
บอมันเค็ม บอ เขาไปจะไปหาเราตกต้มตายส่วนเอาต้มเป็นไปหาเราเห็ด
อืม เออกระตุกมันตายบัดจิป้าไปหันบ่
มง กะไปน้ำกันมาเนี่ย
อ่า
ให้เรามง เขาคืออยากมง
ผมตายกับไปเอาตายระหว่างใส่ถุงออกมา
แมลงเนี่ย
มันตายตอนเขาใส่ถุงเอาเอามา
แมลงไปหาเรามงถ้าเรามงเห็ดมกเจ็บ
อืม อืม
ใช่คือ
อืม ก็กับพอก็หมุนหมุน ตามมาบ่หมุนบ่
ตะลาพังมุน
มันบ่ เห็นว่าเขาไปโรงเรียนเบิดบ่มัน
วันที่เจ้าหกคุณก็ไป
คือบ่ คือบ่ได้ยินเสียงไผเลย
มึงจะให้เราเช้า มา
อืม
หมกผามือ ปุ่น
มาเบิด
เขาบ่มีคนอื่นมาเล่นนะมันเนี่ย ลูกไปโรงเรียนกับมันมา
นี่แหละ เพื่อนเขาอยู่ ตรงหาตรงหน้าพี่น้องมันก็สิเงียบเลย แต่ว่าสะพอนบ่มักเงียบเด้อ ต้องเมื่อแต่บ้าน บ่
หมูยักมือนะโอ้ย
พิดกันก็บ่หลายดอกพี่น้องคันเพิ่นบ่ลงคลิปนะ <coughs> เล็กๆน้อยๆไรนี้ <coughs>
โอ้ย
เนี่ย ไอพี่น้องเป็นไอ ผิดกันเล็กๆน้อยๆนี่ รายนี้ <laughs> มันบ่เล็กบ่น้อยแล้ว
มูมันไม่ถึง ดูแลบอมหน่อย อะไรนี้
ขี้ข้านครับบ่ได้
อืม
<laughs> เออกินกินกิน แซ่บได้ ใช้ในจมูกครับ
มูจะเอาอ่ะ
ไอเลยเจ็บหัวตาพี่พี่น้อง เบาหวานขึ้นตาไปจาก ใช้โกโปร ซื้อมานำ แซ่บเลยเนาะ คนดูเนี่ย มะม่วงผสมจังดีครับ เขาทำตังเม กับกิน ซื้อมาเห็ดในกินแหละ โอ้ย ผัวเป็นนายเมียเป็นวัด
มาเป็นชิ้นแล้วบัดนี้
เอามา ไปทางตุ๊กเจือที่นอกกู อืม
เบิ่งเบิ่ง
ให้กำลังมือเด้อ โอ้ย เจ้าวัวบ่สั่งแล้วจังมากินเนาะ
มันมาตังดังบาทเดียวลูก
ไปล้างมือก่อน ผมจะกินข้าวอยู่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ล้างแล้ว
อืม จังหวัดจีน บ่ใส่มะกอกบ่แซ่บ
อืมก็แซ่บแบบนี้แหละ อืมแซ่บ <laughs> กินแล้วนี่ไปช่วยหน้าแล้วก็สร้างทีมให้มันเบิด เด้อ โอ้ยเจ็บบกตาดิ
พอแล้วพอ เราจะกินยังไงอีกต่อ
ไปพี่น้อง จบคลิปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็กินก้อยกับปอม